ไอสัตว์เอ้ย
กด E เพื่อถอก
เรากลับมาเล่นต่อได้ไหมวะมันไม่น่า save ให้เนาะ
ไม่น่าเซฟไปแหละโอเคมา
ต้องเอาให้จบคืนเนี้ย
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยไปแล้วมึงจะให้กูคุยสามทำไมเนี่ย
อ่ะ อุ้ยสวยว่ะใช้ได้นะ
บอสอีกกี่ตัวนะ
สวยแต่ซาวมันแบบ
อีก6 ตัว
6 ตัวเราเจอมากี่ตัวละ
มันมี8ตัวเว้ย
สามเราเจอมาสาม ใช่ปะ
<laughs>
หกเจ็ดแปดเราเจอมาสองใช่ปะสองตัว
โอ้ my god bro
เจอมา2 ตัว อันนี้น่าจะเป็นตัวที่3แล้วล่ะ
กูท้อ นิวบอกกูท้อนะ
เอ้ยยังไม่ท้ออุ้ยพ่อมึง
ไม่ เชี่ย
อุ้ยอุ้ยผิดเบสผิดเบสผิดเบส
เฮ้ย เอเลี่ยนเหรออ๋อเอเลี่ยนนี่เอง
กูตกใจไม่ใช่ตกใจมันตกใจเสียงไอ้เหี้ย
เอเลี่ยนเอ็กแน่เลยเฮ้ยดูตามาดิตาแม่งเหลือกว่ะแม่งมองเราด้วย
เอ้ยมันเรือนี่ไททานิกนี่เอา
ดู 30 วิอ๋อ
โอ้เขาดาวแล้วโอเค
เฮ้ยดูตามาดินิวมึงดูตาตรงนี้ดิ
เออว่ามัน
มันจ้องเรา
เยี่ยมนมองตามด้วยนี่ว่ะ
มองว่ะ
แม่งตาเหลือกว่ะ
เออ เฮ้ยเป็นเรือไททานิกไม่ใช่เหรอเนี่ยใช่ปะ
เออใช่ปะ
ร้องอ่ะกูขอเลียตามึงสักทีได้ไหมอ่ะ
เออ
<laughs>
เพียบเพียบเพียบ
เฮ้ยจุ่ม
จุ่ม
นี่
จุ่มนี่ไง
เฮ้ยมันมีตาเต็มเลยนี่หว่านิวหันหลังมาด้วยดูดิเนี่ยบนเขา
เออเห็นมันมองเราอยู่
เต็มไปหมด
นี่อ่ะดูดีดูดีดูกูดีดูกูดี
เอว
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ไอ้คนที่มันกลัวการถูกจ้องมองก็นี่
เออ อุ้ย
เออ
โอ้โหอะไรเนี่ย
เดอะแอร์เฮ้ยอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่า
แล้วโอเคจุดเทียนสี่อันโอ
เชี่ย
กูติดบั๊กอะไรเนี่ย
เค
อ่ะ
อ๋อมันมีอากาศเว้ยมันมีอากาศ
โดดได้ไหม
อ้าว
อ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
อากาศหมดคือตายโอเค
ไหน
ตกแมปตาย
อ้าว
เออเลยเควียมแน่
อ๋อเหี้ยอะไรเนี่ย
มีอากาศหายใจด้วย
คือเราต้องหาอะไรสักอย่างอะใช่ป่ะเดี๋ยว
เทียนจุดเทียนสี่อัน
เออจุดเทียน4 อันก่อนที่อากาศจะหมด เฮ้ยไทม์ข้างหน้ามึงเห็นปะน่ะ
นี่ไงตัวที่4เฮ้ยตัวที่3เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
มาดิบร
ไอ้เนี่ยกูดูอะไรไม่รู้
เทียนไม่มี
เดี๋ยว
เทียนมีแต่ธูปไม่มี
โอ้ยทางซ้ายคืออากาศเลยนี่
เหี้ยโถขี้
ทำ แบบคิงแมนได้ไหม <laughs> เอาท่อยัดอะ
โอ้ โอ้ตัวอะไรนั่นตัวอะไร
เออ ไม่รู้หาธูป
อุ้ย
อุ้ย
หาเทียนก็
อุ้ย
โอ
อุ้ยตัวเหี้ยอะไร
้
มันตัวหลายตานี่หว่า
อุ้ยอุ้ย
หาธูปหาเทียนก่อน
ไล่ใครวะเนี่ย
นี่หรือเปล่าไม่ใช่นี่ก๊อกน้ำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไล่ใคร
เอ้ยอย่าเพิ่งสนใจตัวนั้นหาธูปหาเทียนก่อน
เราต้องจุดธูปจุดเทียน
มีการเราต่อยพอ
เฮ้ย ปิดประตูอัดหน้ากูเนี่ย
เออ
เอ้า
เอ้ยมีตู้ด้วย
กาจะหมดแล้ว มา
เหี้ยจะครึ่งนึงแล้วอ่ะ
เฮ้ยเหลือเฟือเหลือเฟือ
<laughs>
เรามีโอกาสได้ลองเล่นใหม่หลายรอบ
โอ้ยมันช้ามากมันช้ามาก
มันไล่มึงมันไล่มึง ไล่ไปแล้ว มึงคือใครไม่รู้แต่มึงนั่นแหละ
มาดิมาดิ
วิ่งหาเลยวิ่งหาเลยวิ่งหาแล้ว
ลิฟต์เข้าได้ปะ
อะไรอ่ะดวงตาอ๋อเฮ้ยนี่ไง
เพชรมันตามหลังมา
นี่ไงกูเจอแล้วเจอเทียนแล้วมันเป็นรูปดวงตา รูปดวงตาบนแบบ
อ๋อเอ้ย โอ้ยเพชรเมื่อกี้เราเห็นดวงตานะเพชร
ไม่ไอ้ทำจุดแล้วทำจุดแล้ว
อ๋อ
ไอ้ห้องพวกนี้น่าจะห้องแอบปะ
เออห้องแอบเหรอวะ
เฮ้ยแต่ไอ้ตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่าย
เติมออกซิเจนได้
เติมตรงไหน
ตรงไอ้ตรงห้องที่ดวงตาอยู่หน้าลิฟต์เลยหน้าลิฟต์เลย
อ๋อเออใช่กูเห็นอยู่
ไม่ทันแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยพากูไปเติมหน่อย กูเอานี่ไง
เฮ้ยมันมี ถังอากาศอยู่อ่ะ
ตรงไหนอะ
ไหน
ไอ้ตรงทางไอ้นี่ไอ้ทางผีเลยไอ้ทางเดินผีเลย
เออเนี่ยกูอยู่หน้าทางผีเนี่ยพวกมึงอยู่ไหนกัน
ตอนนี้กำลังหาไอ้ลูกการ์ตูนอยู่
ตามมาตามมาตามมาโอเคงั้นเราไปรับอากาศก่อน ผีอยู่
ลูกกระเติด
ลูกกระเตินลูกกระแตน
มันอยู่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 
ไหนวะลูกตา
ลูกกระต่อย
หันขวาหันขวาจะมีถังมีถังอะไรเออ
อ๋อไงถัง เฮ้ยมันปิดตา
นี่ มีชั้นบนด้วยเหรอ
กูเติมไม่ได้มันมาไอ้นายเยอะ
เฮ้ยกดไอ้เหี้ยกดขึ้นชั้นบนได้ถอยดิทามถอย
เฮ้ย เทียนสี่อัน อุ้ย
โอ
เฮ้ยนี่ไงเทียน
โอเค
หนึ่งอัน
ชั้นบน นี่ไง
เออมีเทียนสามอันเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงอยู่ไหน
เฮ้ยเติมแก๊สก่อนเติมแก๊สก่อน
เกณฑ์เติมก่อน
กันล่ะ อยู่ไหนเนี่ยกูยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
เออ อยู่ตรงไหน
ที่เดิมไหมเหี้ย
เพชร
ชั้นเดิมแต่ชั้นไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย ลิฟต์มาสักทีกูขอร้อง
กูวิ่งเล่นอยู่กับผีแล้วเนี่ยไอ้สัส
อ๋อ
อ๋อต้องให้เพื่อนมาชุบด้วย
อาฮะอาฮะ
ด้วยครับด้วยครับ
ตายเพราะมึงเลยเพชร
ด้วยครับ ช่วยผมด้วยครับผมอยู่ชั้นสองครับ
ใช่ครับเฮ้ยเดี๋ยว
สองมันขึ้นยังไงกูยังไม่รู้เลย
ผีมีชั้นสองด้วยเหรอ
ลิฟต์ครับ
มีชั้นสองด้วยชั้น
นี่ลิฟต์มานี่ตูนวันนี้ตูนเข้ามาตูน
ลิฟต์ครับใช่ครับ ลิฟต์ครับ ช่วยเลยครับ
โอ้โห
โอเคงั้นเราต้องวางแผนแล้วเว้ย
อุ้ย
อ๋อนั่นเหรอนั่นเหรอเพื่อน
ผีชั้นสองไวมาก
ไม่กูต้องการถังออกซิเจน
นี่อยู่ตรงกูเนี่ยจุบแล้วเนี่ย
นี่ไง อุ้ยระวัง
<laughs>
เชี่ยกว่าจะชุบได้มันก็นานด้วยนะน่ะ
นานนานนานมาก
โอ้ดีจังมันรีให้เลยอะ ดีมากดีมาก
ผมขึ้นชั้นสองแล้วนะ
เฮ้ย ไปเลยวิ่งมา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 เลย
ไม่เราเจอ ตัวแล้วว่ะหนึ่งตัว
หนึ่ง
หนึ่งตัวสองตัวสามตัวเออ
อุ้ย
กินอะไรเฮีย
กูทำอะไรผิดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปชุบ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 เฮ้ยอันนี้ลงชั้นล่างใครจะไปชั้นล่างกูยกมือ
ทำไมกูกดไปชั้นล่างไม่ได้วะมันไม่ใช่ชั้นล่างสุดหรอ
เราต้องไปชั้นบนไหม
มีใครจะไปชั้นล่างเปล่า
ตายตายแล้วแต่กูถือเทียนดีกว่า
ชุบแล้วชุบแล้ว
<laughs> ชูตายต่อ้
โอ
รอให้มันไปทางอื่นก่อนไหมแล้วค่อยชุบ
มึงไม่บอกกูเลยว่ามึงชุบไอ้เหี้ย กูมองกูเห็นอะไรกูเห็นแต่ที่มืด
ไอ้ทามากูหน่อยดิ
ตามมาไอ้ผี อีผีตามมานี่
ไปเยอะทีดิเหี้ย
ตามมานี่อีผี
เออ
อ้าว
โอ้ตามไปเหี้ยแล้ว
มันไม่ตามกู
มึงปล่อยกูตายดีกว่าไหม ให้กูเกิดใหม่ด้วย
เฮ้ยมันก่อนจะตายคืออากาศจะหมดนะเว้ย
กูตายกูก็
มึงไปสักทีดิเหี้ยโอ้โห
เติม
5 minutes later.
เดี๋ยวมาอยู่หน้ากูมันจะเอากู มันจะเล่นกู
เออเนี่ยเออเนี่ยชุบเลยชุบเลย
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะชุบอยู่นะชุบนะ
นะ
ชุบเลยชุบเลย
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วชุบเสร็จแล้ว
เออไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนแล้ว
กลับ
ไทม์กูต้องการออกซิเจน
ออกซิเจนนี่นิวออกซิเจนอ่ะถ้าเรายิ่งเหลือเยอะอ่ะมันจะชาร์จมันจะเจนี่ไว เนี่ยกด E กด E ไวเนี่ยกด E ไวขึ้นเว้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูมองไม่เห็นผีแล้วผีก็วาร์ปใส่หน้ากูเลย
นิว
เว้ย
นิว มานี่ขึ้นบนเลย
ไป กูซื้ออยู่
ไป
ไป
เราไปก่อนเลย
อยากลงชั้นล่างอ่ะ
เดี๋ยวให้ เพชรนำ
กูจะเติม
มา
กูลงเองกูลงแล้ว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 
ออกซิเจ น
<coughs> ไทม์ไอตัวเนี้ยต้องช้าๆนะ
นี่เห็นไหมนิว
มึงกดลงได้ไงวะกูกดลงไม่ติด
ต้องไปใกล้ๆใกล้ๆไอ้ปุ่มอ่ะ
กูว่ากลัวหน้าถูเลย
คนนั้นนิว
โอ้เทียเหี้ย
มันเติมออกซิเจนก่อน มาเติมก่อนมาเติมก่อน
ไม่อยากตาย
โอ้ shit อ่า shit อ่า shit
เดินล่อมาใหม่เวียน
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
มันหัวล้อเนี่ยเฮีย
เอาเวแล้วมึงโอเค
อ๋อห้องนี้เข้าไม่ได้เหรอ
เออห้องนี้เข้าไม่ได้
อุ้ยเชี่ย
อุ้ย
ดูมันดิมันทำอะไร
โอ้
เราเดินสวนทางมันเลยดีกว่า
มึงอย่าบอกนะว่าแต่ละชั้นแม่งต้องปิดลูกตาให้หมดไอ้สัส
ใช่เหรอ
ทางมันอยู่หน้ามึงอ่ะ เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ
ใช่ชัว
ชุบนานปะ
นานนะนานอยู่
โอ้โหไหนบอกนานแป๊บเดียวเอง
อุ้ยเชี่ย นะ ไงดีวะ
มันอยู่ข้างหน้าเว้ย
ไงดีวะ อ็อบเจกต์อะไรอ่ะ
เฟสสอง
เชี่ยเทียน6 อันเหรอ
ถ้าตอนนี้มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมมึงไปรอได้ไหมเดี๋ยวกูวิ่งไป
ที่
มันมีเทียนอยู่ข้างบน
โอเคโอเคเอาไปจุดเทียนก่อน
กูจะไปแต่ตรงนี้กูยังไปไม่ได้เลยแล้วทำไมลิฟต์มันไม่เปิดให้กูไปสักทีเนี่ย
ขึ้นชั้นสอง ขึ้นชั้นสองก็อยู่
2 อันเทียน 2 อัน
มาแล้วกูกลับมาชั้นสองแล้ว
เฮ้ยอย่าบอกแต่ละชั้นมันมีเทียนไม่เท่ากันเว้ย
กูกลับมาแล้ว กูกลับมาแล้ว
ใช่
ใช่ แต่ละเฟสเว้ยมันต้องจุดให้หมด
ทำอยู่ฝั่งไหนเนี่ย กูวิ่งแล้วเหี้ย
นิวถอยเลยเดี๋ยวชั้นนี้เราค่อยเคลียร์มันแล้วมึงจะล่อนิว
กูเวงไอ้เหี้ย อุ้ยแม่เย็ด <laughs> ตกใจ
กูออกซิเจนจะหมดตายแล้วเนี่ย
ทามชุบกูที
นี่ไงเติมดิใช้เนี่ยกระแทะเข้าไปเลย
อันล่าสุดอะทามอันไกลสุดอะ
โอเคโดน
เนี่ยผีมันขโมยได้ด้วยอ่ะ
เกิดไงดีนะ
อ้าว
อ้าว เอ้า
เกิดไงอะทาม
รอมันไปก่อนรอมันไปก่อนรอมันไปก่อน
ต้องรอออกซิเจนหมดเลยเนี่ย
6 months later.
โอเคกูรีละ
ผี
โอ
นะเอาให้ม่เอาใหม่
ต้องจุดใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเอ
ว่าไง
ไม่กลัว
เฮ้ยไม่ต้องจุดใหม่เฮ้ยไม่ต้องจุดใหม่ไม่ต้องจุดใหม่
าชั้นนี้ก่อนเอาชั้นนี้ก่อน ต้องเหรอเอากู
ไม่กลัว
เออ
จุดตะกี้ไปแล้วกูจุดไอ้นี้ไปแล้ว
งั้นเหลือชั้นล่างแล้วเอ้ยไม่ดิไอ้ตรงนั้นจุดได้อีกอ่ะ
เออมันยังจุดได้อยู่นะ
ติวมึงจะดูติวเดี๋ยวกูแชร์จอให้
เฮ้ย
กูรู้วิธีทำแล้วเพื่อนกูรู้วิธีทำแล้ว
บั๊กเหรอ
ดูปะล่ะ
มึงพอจุดอันนี้เสร็จมึงตายกันรัวๆ
เดี๋ยวได้
เฮ้ยเฮียบั๊กเหรอเฮ้ย
ได้
ตายเหรอจุดยังจุดดิ
ดีแล้วจุดแล้วจุด ขึ้นปะเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยเอาไม่ขึ้น
เฮ้ยต้องเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ
ต้องเริ่มเฟส2ใหม่
งั้นเดี๋ยวใครไปชั้นบนไปชั้นล่าง
เกมเข้าหน่อย
บอกก่อน
ขอเกมเข้า
ชั้นบนมีกี่อันชั้นบนมีกี่อัน
6
มีสาม อ่ะขึ้นบนเหรอ
ไปชั้นบนให้หมดเลยไปชั้นบนให้หมดเลย
มาขึ้นมาขึ้นมา ชั้นบนมันยากมากเลยไอ้ตัวดำอ่ะไอ้ตัวดำเชี่ยเนี่ยมันยาก
ไอ้เหี้ยข้างล่างน่ากลัวอีกเดี๋ยวกูบอกเลยสัตว์ข้างล่างมึง
กูรู้
ชิหายแล้วกูโดนเลเควียม
โหดอีก
เอ้าเมื่อกี้มึงขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอ
กูโดนเลเควียม
บนละ
อ๋อแล้วชุบได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยลงไปรับมาดิลงไปรับ
เอ้ยได้อยู่มาแล้วมาแล้ว โอ้ชั้นเดิมเลยมึงเอ้ยเดี๋ยวกูขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไป
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ เฮ้ยไม่กูลงมาแล้วกูลงมาแล้ว
กูจุดข้างบน
ไอ้นิวอยู่ไหน
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
กูอยู่ชั้นกลาง
อ้าวมีคนโดน
ไอ้นิวอยู่ไหนอะไหนอะ
กูอยู่ชั้นกลางเนี่ยกูอยู่ห้องกลางเลยเนี่ย
กูก็อยู่ชั้นกลางเนี่ย
มึงอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
โอ้
เอ้า
กูตายหน้าลิฟต์เลย
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ
กูตายในลิฟต์เลยเพื่อน
ออกซิเจนเอาออกซิเจนก่อน
ถ้าจะชุบกูบอก
<laughs> มันนอนอะไรตรงนี้
รอให้ติวอยู่ ไหนเหี้ย
กูกู กูกู
บนขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
กู เฮ้ย
ขึ้นแล้วกูปิดแล้วกูปิดแล้วอ๋อ
ข้างบนข้างบนผีมาไม่ได้ มาก่อน
เฮ้ยตะแก่
เฮ้ยแต่ว่าใครลองปะ
ตุ๊กแกบ้านกูเองอะ
ป้ายถาม
ไหนอะ
ป่า
มันเห็นจอ
กูตายตรงไหน กูตายตรงไหน
นู่นน่ะเห็นไหมสองอันน่ะตรงนู่นเลยอ่ะ
เชี่ยเฮ้ยนี่อย่าเพิ่งไปเพิ่งไปมันมา
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
กู
ฮ่า
เห็นคนถือเจี๊ยกไปแล้ว
อุ้ย
ฮ่า
อุ้ยกู
นั่นคือสภาพของคนที่วิ่งหนี
มันไปแล้วใช่ไหมมันไปแล้วใช่ปะ
ชุบวิ่งชุบเลยใครได้วิ่งชุบเลยอย่าไปหลายคนอย่าไปหลายคนอย่าไปหลายคน
เออกูตายแล้วเพื่อนไม่ต้องกลัว
ตายไว้
เอ้ยอยู่ตรงนี้
หยุดชักกระเดวสักที
มาจุด save อยู่นี่จุด save อยู่นี่วิ่งถอยแล้ว
กูเติมออกซิเจนก่อน
save อยู่ไหนอันไหนคือจุด save เนี่ย
แล้วข้างบนข้างบนข้างบนนู้นน่ะเห็นปะ
นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังผีเข้ามาไม่ได้
ห้ องกัปตัน
เออห้องกัปตัน
ห้องนี้เหรอ
มันเข้ามาไม่ได้
ดิวมึงได้ดูอยู่ปะเนี่ย
ดูไม่ได้ดูไม่มีอะไรขึ้นมาเลย
เอาไงดี นิวข้างหลัง
อย่าเล่นอย่างงี้ดิเอ้ามันมาจริง <laughs> มันมาจริง
เนี่ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
โอ้ฟันเหลืองเตอะเลยอะ
เออห้องแชร์จอไม่ได้
ฟันเหลืองเตอะเลย
ทำไมกูกดแชร์จากเครื่องกูแล้วมันไม่ได้
เติมแก๊สก่อนเติมแก๊ส
เอ้าไอ้ควยทำไมกูโดนลายสัตว์
ผีมัน warp มา ผีมัน warp มาเมื่อกี้มันล่องหนอยู่แล้วมันก็ปรากฏตัวปุ๊บแล้วพวกมึงก็ตาย
เร็ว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 ใครก็ได้ชุบกูที
เดี๋ยวกูไปเพชรอยู่
เอาเพชรมึงก็ตายด้วยเหรอ
นิวนิวเฮ้ย
เออมึงตายคู่เลย
อะไร
กูจุดละ
เอ
สี่อัน
อ
โอเคนี่หมดมันเขารู้
ชุบอยู่ปะเนี่ย
อยู่อ่ะ
อ๋อ ขอเติม
นิวมันตามกูมานิวตามกูมาเข้าก่อนวิ่งหนีเข้า
เอากูแป๊บนึงกูขอเติมออกซิเจนก่อนกูกำลัง
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปมันมาแล้ว
เหี้ยวิ่งวิ่งหนีขึ้นชั้นสองกันเป็นแถวเลย
<laughs>
ไอ้วิ่งหนีกันเป็นบ้านผีปอบเลยเหี้ย
มันไปยังวะ
น่ากลัว
เร็วๆกูรออยู่
น่ากลัว
มันจะ
หน้าลิฟต์เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คามุย
กูรออยู่
เฮ้ยมันเดินแล้วมันเดินแล้ว
เห็นไหมกูบอกแล้วมันจะคามุย
โอเค
โอเคโอเค
วิ่งข้างล่าง วิ่งข้างล่างวิ่งใส่สเกียร์มาเร็ว
คนโดนเร็วๆ
เฮ้ย
มันอยู่ไหนอะ
เฮ้ย วิ่งมาเร็วไม่รู้แล้ววิ่งมาแล้วเดี๋ยวค่อยเติมข้างล่าง
เหี้ยวิ่งหนีกันกู
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยเติมข้างล่างข้างล่างมันเติมง่าย
จับจีบขยุม
ทะลุบันไดลงมา ผีปอบเลย
โอเคเหลือชั้นล่างแล้วนะ
ลงชั้นล่างชั้นล่างนี่เร็วปะไอ้ผีเนี่ย
เร็วเร็วเร็วมาก
โอ
จับ้จีบขยุมมือหุ้มลงตรงกึกกังโอ้
ใช่ไหมกูต้องไปเติมออกซิเจน
ข้างหลังระวัง โดน โอเครอก่อน โอเค เอาเพชรไปแล้ว
โอ้เพื่อนกู
โอ้แล้วมันดักเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ไอเพชรอยู่ไหน
รอ
ดักไว้ก่อนกูเติมออกซิเจน
ไอ้นิวมัน
เฮ้ย
ก่อนกูเติมออกซิเจนอยู่
มาอีกแล้วนิวระวัง
เร็ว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 เฮ้ยได้วะได้วะ
ไปเพชรไปชั้นล่าง
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอด้วย
เฮ้ย
มาแล้ว
มาเร็วมารวมกันชั้นล่างเร็วเร็วเร็ว
อะไร เอาลิฟต์แล้ว
เอ้าอะไรเนี่ย
มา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 
เอาลิฟต์มา
เฮ้ย
ลงละ
เฮ้ย
นิวลงมาเดิน นิวระวัง
กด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 พี่กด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  เฮ้ยชั้นล่างกูไม่เคยเห็นมา
โคตรเสียวเลย
เอ๊ะ
ก่อนอะ
เชี่ยอะไรอ่ะ
กูบอกเลยว่า
ลูกตายอยู่ตายอยู่
มันจะมาจากทาง
อุ้ย
เห็นหรือยัง ซ้ายมือไปจุดเทียนคนหนึ่งได้ปะ
โอเคเปิดซ้ายมือเองเปิดซ้ายมือ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เหลืออีกอันเดียวเหลืออีกอันเดียว
มันไปแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยว วิ่งแล้ว
โอ้
ตูลตูลเจอตูลไปแล้วนะตูล
หัวใหญ่
ตูล
กูจุดแล้ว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 
แล้วทำไงอ่ะ
เอา
แล้ว
ได้แล้วฮะ 8 อันเหรอ
ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย้
โอ โอ้8 อันกูโอ้
ให้กูมองเห็นอะไรบ้างก่อนก็ได้ดิเดี๋ยวกูลุกปุ๊บแม่ง
เฟสสาม เฮ้ยเดี๋ยว
ใส่กูเลย
แป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บมันไม่ refresh ใช่ไหม
ไม่รีไม่รี
อ่ะมันอยู่กับกู
โอเคกูวิ่งละ
เออเพื่อนๆสู้ๆนะเออ
ตาม
ชิบหายแล้ว ลาก่อนนะเพื่อนๆ
ชุบ
เฮ้ย
ชุบกูชุบกูชุบ
ตูนมันไปยังเดี๋ยวชุบ
กูชุบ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 
เอาชุบอยู่
ชุบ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 
โอเค พวกมึงรีบรีบชุบเลยรีบชุบรีบจุด
ห้องไหน safe วะห้องไหน safe วะห้องนี้ปะ
อยู่มันอยู่ตรงกูมันอยู่ตรงกูเร็วเร็วรีบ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 
เออห้องนี้น่าจะ safe ไม่อันนี้ไม่
ไอ้เหี้ยห้องไหน safe
safe เหมือนกัน
เอา ห้องไหนอะ
<laughs> ไม่รู้
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่
ออกซิเจนอยู่ไหนกูจะตายแล้ว
มันอยู่มันอยู่
ออกซิเจนอยู่ตรงลิฟต์หรือเปล่า
ฝั่งหน้าลิฟต์เลย
นิวมันเดินกลับแล้วมันเดินกลับไปแล้วระวังด้วย
U25 U23 เห็นละเห็นละ
เหลือที่กี่อัน4 อัน
น่ากลัวสักแค่ไหนเชียวไอ้เหี้ยมาดิ
อ๋อมันหลบได้เพชร
เอาดิ
เฮ้ย
หลบยังไงหลบยังไง
นี่ไง <laughs> นี่ไงนั่งย่อ
ใช่เหรอ
เออ อุ้ยมันเดินมาแล้ว
นั่งย่อยังไงนั่งเนียนๆไปเหรอ
อุ้ย
โอเคไม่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 
อุ้ยได้ด้วยได้ด้วยไอ้เหี้ยตายด้วย
เฮ้ย ได้ไงอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเกิน
มาตูนมา
ไปเร็วไปเร็ว
เติมเลยเติมเลยเติมเลยด่วนๆเลย
อี
มันกำลังเดินมา
นั่งมึงไปนั่งหลบตรงไหนกันอ่ะ
อ่ะมันมีชั้นอยู่ไอ้ทางที่ไปทางนั้นอะ
เออ เออ ในห้องที่กูตายอ่ะห้องที่กูล้มอ่ะ
โอเคงั้นอยู่ชั้นบนแล้วล่ะมันจะมีตรงอื่นอีกเราไปจุดข้างบนอีกข้างล่างหมดแล้วไปจุดข้างบน
ไม่ข้างล่างยังไม่หมดเฮ้ยเหลืออีกอ่ะ
อ้าว ไอ้เพชรตายอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวมึงไปจุดชั้นบน ที่กู
อ้าว
ทิ้งกูเลยทิ้งกูเลยรีบขึ้นไป
เฮ้ยมันเดินมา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 
ทิ้งกูเลยขึ้นไปเลยไปเลยไปเลยกูจะตายแล้วไปเลย
ไม่
แล้วจะไปจุดไหน
ไม่
ไทม์เดี๋ยวกูไปชุบ
มันเหลือกี่อันวะ
ไทม์เดี๋ยวกูไปชุบ
ขึ้นชั้นบนอีกขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบนมันจะมีบอกอ่ะ มันจะมีบอกจุดอยู่อ่ะ จะไปจริงเหรอนิว กูจะตายแล้วนะนิวเหลือนิดเดียวเอง
เดี๋ยวกูชุบเออ
เฮ้ย
กูหลบมันได้กูหลบมันได้กูเก่งมาก กูเก่งมาก
นิวตาย
กูหลบมันได้ กูเก่งมาก
มาปิด
เฮ้ยมันวิ่งกลับมาแล้วมันวิ่งกลับมาแล้ว
นิวกูจะตายแล้วนิวกูตายแล้ว
เอาเพชร
กูตายแล้วนิว ลาก่อนนิว
มึงออกไปทำไมเพชร
กูเก่งมากกูเก่งมาก
นิวลาก่อนกูตายแล้ว
เดี๋ยวมึงเบิ่งเดี๋ยวมึงเบิ่ง
เบิ่งอะไร
เพชรอยู่นิ่งๆไหมเพชร
เนี่
ตายแล้ว
ยเซียนหลัง
อ๋อหลบงี้เหรอ อ้าวไอ้เพชรตาย
อ่ะเพชรลุกมาเออ
โอเคครับกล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 ับ
ไม่ไม่
กลับเลย
เร็วเข้ามาเร็ว
ไม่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 
นิว
อีเดียววิ่งหนี
เพชรมึงอย่าทำแบบเมื่อกี้นะ
เพชร
ไปแล้วเนี่ยไปแล้ว
เว้ย
มันไม่มีมันมีเทียนอยู่หรอมันยังเหลือเทียนอีกหรอ
หมดแล้วไม่ใช่หรอ
หมดแล้ว
กูไปถามได้ยังอ่ะมึงกูไปถามยังอ่ะ
เราไปขึ้นชั้นต่อ
กำลังจะไป
ตายแล้วกูตายแล้วนี่
เฮ้ยเอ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 ้ยแล้วมึงมาหากูโหเชี่ยหลบอย่างเร็วไอ้สัตว์
อ้าวกูตายแล้ว
สไลด์เลย กูสไลด์เลยสัตว์ กูชุบได้เชื่อกูไหม
ลองดู
ไม่ได้ถ้าเกิดตายแล้วอ่ะออกซิเจนหมดอ่ะ
กูตายแล้วกูตายแล้วตายเลย
เฮ้ยเชื่อกูเถอะนะ
กูไม่เชื่อมึงเพราะไอ้ปูตายแล้ว
เออเพื่อนๆที่รอมึงเนี่ยจะตายเนี่ย
เออนิวเร็วกลับก่อน
เหลือชั้นไหนอีกอ่ะ
เออไปขึ้นเลยขึ้นไม่มันเหมือนจะวนลูปอะแบบเทียนมันก็จะมีเทียนดับแล้วให้เราไปจุดต่อ ใช่ไหม
เฮ้ย
เอ้าอะไรอะ
อะไร
โอ้ย
โด นเอาโดน
เรา
เอ้าเฮ้ยเอาขึ้นมาตายเลยเหรอ
เออกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พ่อมึง พ่อมึงพ่อมึงพ่อมึงตายเลย
กูยังไม่ได้ขยับเลย
เฮ้ยแถวนี้แถวนี้มี
แล้วจบแล้ว
เออ
เขียนตรงจุดไหมดูดิมีป่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีเลย
นี่ไง
ตอนเนี้ย
ขึ้น
เหลืออีกสองอัน
โอ้ ก็คือชั้นบน สองอัน
แป๊บนึง กูจะไปเติมออกซิเจน
แต่ว่าเจ็ดแล้ว
จุด
ตอนนี้อยู่ไหนนิว
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ตอนนี้อยู่ชั้นกลางจ้ะ
เออนั่นแหละดูให้หน่อยว่ามันอยู่ไหนเพราะว่าพวกนี้จะเจอ
ตอนนี้มันวนอยู่จ้ะ
มันจะตาย วิ่งออกมาเลยวิ่งออกมาวิ่งออกมา มันไม่ไล่เราเลย มันจะอยู่แค่บริเวณนั้นแหละ
รู้แต่ว่าก็จะเติมออกซิเจน
ก็
ใครจะไปชั้นบนบ้างจ๊ะ
นิวรอก่อน
ไป รอเพื่อนก่อน
เติมเลย
จับจีบขยุมมือลงตรงกึ่งกลางกวางนิ้วนางกลางนิ้วเดินเพลินแล้วไปเลยลัดลงตรงข้างตัวตรง
เติม โอเคเติมเสร็จแล้วใช่ไหมรีบไปเลย
หัวไหล่ แล้ว
ไป
เลื่อนไปคลายเส้นเอ็นไว้ที่เอวหยอกกัน
วิ่งสิ เออเข้าเลยเออ ไอ้เหี้ยไอ้
มาแล้วเพเอ้ยเอ้ยนิวมาแล้ว
อยากดูอยากดู อ๋อ
เฮ้ย
เชี่ยเอ้ยแต่ก็คุ้มว่ะกูไปจุดเทียนให้แล้วก็ คุ้ม
Come on come on come on baby
นั่นไง ข้างบนหนึ่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตรงนู้นสองเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังเดินลงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เชี่ย งั้นอ่ะเฮ้ยเอาแผนนั้นไหมล่ะล่อให้มันถึงข้างบน ล่อให้มันถึงข้างบนอ่ะแล้วมัน
แผนกูดีกว่าแผนกู work กว่าคอยดู
เฮ้ยมันจะกรีดร้องนะเว้ยไอ้อยู่ข้างบนจะกรีดร้องแล้วมันก็จะหายไปสักพักหนึ่งแล้วให้เพื่อนเราอ่ะไปล่อมันแล้วคนที่เหลือก็วิ่งไปจุด
เฮ้ย
แบบนั้นดีกว่าไหม เฮ้ยข้างบนจุดได้นี่
ไม่เร็วนะ
ข้างบนจุดได้อ่ะ
วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม
ไอ้เหี้ยวิ่งหนีกันไปบ้านพี่ปอบได้จ้ะ
เฮ้ยจุดข้างบนหน่อยจุดข้างบนหน่อยข้างบนจุดได้เออ
นี่ไง
เหลือเทียนอีกหนึ่งอันนะเว้ย
ก็
หนึ่งอัน
เอ๊ะใครพร้อมที่จะพ
เออตรงหัว
เลย
ีกายให้มันวะ
จะพีกายมันไม่คุ้มมันจะเสียสองเอาสิล่อให้มันขึ้นมาก่อน ล่อมันขึ้นมา มันจะกี่ร้องอ่ะนะ มันนิ้ววิ่ง
ไม่มีพีไก่เหี้ยอะไรทั้งนั้นน่ะ
เออ
เฮ้ยนี่ไง
กูกับปูชีกาลาบาชู
จุดไหนอ่ะ
โอ้เจ้าดู
ชู
น้อย
น้อย
อูกาลาบาชู
เออ
โอ้
อเมริกาผมปะเกลจัวกะ เออไม่ใช่เดี๋ยว
เออ
นี่บอสตัวไหนเนี่ย
บอสตัวไหนไม่รู้แต่ที่รู้อย่าเพิ่งออกไปไหนได้ไหมแป๊บนึง
2 ชั่วโมงใช่ไหมที่เราเล่นมาเนี่ย
จะ3แล้วเพื่อน
เฮ้ยเอามุดท่อครับ
เกิดละ
มุดท่อครับผม
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
<laughs>
โอเคเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
เออลื่นขึ้นเยอะเลยมามุดท่อเนี่ย
<laughs> เร็วดิเพชร
ขอเติมพลังก่อนไอ้เหี้ย
กูหิวน้ำมากกูอยาก
เออเอออย่าเพิ่งไปไหนกันกูไปเข้าห้องน้ำก่อนไป
ไปไปไปพักก่อนไปพักก่อนไปสักแป๊บนึง
ทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่อยกลับ
โอเคพักก่อนพักก่อน
ไปพักก่อนไปพักก่อน
3 2 1ไป
ไป
กูติดหาอะไร
มัน
ทำเร็วทำเร็วกันมา
นั่งแล้วไปเรื่อย เราหันหลังดูได้เลยเนี่ย
เห็นหน้าเพื่อนมึงไม่เหรอ
หันหลังอ่ะเดี๋ยวมันตามมา
โอ้
ไอคนหลังจะโดนก่อนไม่ใช่อะไรหรอก
เออก็จริง
สเต็ปนักแข่ง
อุ้ยเชี่ยข้างหลังแม่งตามมาแล้วว่ะใกล้ละ
รู้แล้วหันไปข้างหน้าพออย่าหยุด
รอดแล้ว ยังแล้วก็เราต่อ
ต่อแน่นอนเชื่อกู
ต้นลงมาแล้วไปต่อ
มึงกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น
ใครมองไม่เห็นแล้ววะ
หันหลังไปดูดิ <laughs> นิวหันหลังไปดูเหมือนเฮ้ยกู <coughs> เฮ้ยอะไรอะ
กูตกใจไอ้เหี้ย
อะไรวะ อะอะไรวะกูหันหลังอย่างเดียว อะไรวะเพชรเจออะไร
มัน jump scare
อ๋อ you face อะไร
พ่อมึงผีทอด
<laughs> เฮ้ยจริงๆนะเว้ยผีท่อไม่น่ากลัวมากเลยนะ
โว โว
อะไรเฮ้ยอะไรเสีย
แมงกะเพลิน
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยแมงกะพรุน
เอายืนได้แล้วยืนได้แล้วเพชรยืนได้แล้ว
เฮ้ยไฟกูสว่างมากเลยนะ
เพชรยืนได้แล้วเพชรแล้วทำไมกูยืนไม่ได้อีกอะอ้าวกูนั่งแล้วก็ยืนไม่ได้อีกอ่ะ
เออนั่งแล้วก็ยืนไม่ได้อีก
ลองกดนั่ง หรอทำไมเขายังเดินยังยืนเนี่ยกูนั่งแล้ว
อ๋อ
อ๋อเออได้มันต้องไปพื้นที่มีพื้นไฟ
อ๋อ
เออไปไปไปเร็วเร็วเพชรเร็ว
ทำไมลงน้ำแล้วมันยืนขึ้นไม่ได้วะไอ้เหี้ยเกมไม่สมจริง
น้ำลึกไงน้ำยืนไม่ได้ต้องว่าย
เฮีย
ขา
มันก็ควรจะยืน
ขาที่ซ้ายดู
เออไฟดูด
กูไม่ได้
โอ้ยกูไม่น่ารีบเดินไปก่อนเลยเดินเลยพุ่ง
แค่ห้องกูไปอาบน้ำ
ไปกันเถอะ
เย็บ
นึกถึง
วันนี้กูอาบน้ำไปแล้ว4 รอบ
โอ้โหกูอ่านน้ำแค่รอบเดียวเองนะ
มึงอยู่ได้ไงวะหน้าร้อนชิบหายเลย
ก็ไม่ร้อนมากนะ
ประหยัดน้ำแบบไอ้นิวไงไอ้นิวอาบน้ำวันละรอบ
ร้อน
โอ้ยเหี้ย <laughs> กูอาบน้ำแค่เช้ากับเย็นนี้
แล้วก็จะมีช่วงที่มันร้อนมากกูก็ไปอาบน้ำ
เฮ้ยตรงนี้ปะเนี่ย
ทางนี้ทางนู้นทางนู้น
เออ
ไหนทางไหน
ทางไหนอะทางไหนอะ
เพชรเพชรกลับมาเพชร
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ รอเพื่อนก่อนน้ำ
เฮ้ยไฟบั๊ก
ไอ้ทามไปไหนอีกแล้วเนี่ยไอ้นี่มันซนจังเออไป
อ้าวกูอยู่
นำเลย
เพชรขอตังค์หน่อยเพชร
เอา
เฮ้ยเอาอะไร เข้าไม่ได้ให้เราทำอะไร โอเคเราต้องไปทางนั้นแหละไอ้ทางนั่นน่ะไอ้มันรูปหินรูปหน้าคล้ายๆกัน อ้าปากแบบอ๋อ
เข้าไปในถ้ำอ่ะแล้วมันก็ไอ้นี่
ใช่เหรอ
อ้าวกูเข้าถ้
คำอินไซต์เลยเหรอ
อ๋อนี่ไงเข้าปากมัน
คำ
<laughs> คำอินไซต์เลยเหรอ
อินไซน์
เออเข้าปากเลยอ๋อ
ำจบแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ในที่สุด
ใช่เหรอ
อ๋อไอ้ที่
โอ
โอ้้
เออคราวนี้
โอ้
เออกูรู้แล้วเออยักษ์
โหต้องเจอกับอีที่นี่แน่นอน
ยักษ์เออ To be
ยมบาลยมบาล
เนี่ยมึง อ่านชื่อคนพวกนี้ไว้นะไอ้พวกที่สร้างเวรสร้างกรรมเนี่ยมึงอ่านแล้วจำไว้นะ
โอ้โทวีนคอนเทนเนอร์
โอ้
โอ้ในสุดกระจกกระที
3D motion
Monster Animator
หลังจากที่เล่นมาตั้งแต่กี่ทุ่มวะเราเนี่ย
สอง
Monster
3 ทุ่มมะ
ประมาณ 2 ทุ่ม
Animation
3 ทุ่มเนาะ
กว่า
2 ทุ่มเออ3 ทุ่ม
ตอนนี้ก็เวลา
R
5 ทุ่ม 11 นาที
6 Animation
ก็ได้เอ้ยไม่11 นาทีนาฬิกากูมันเร็ว
ออกเลยละกันในเหี้ย
<laughs> 9นะครับ มาสุดยอดจริงๆ
Gameplay